สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณคุณที่รักทุกท่านและ แฟนหนังกลางแปลงทุกท่านครับ กลับมาใน อี พี นี้ครับกับรายการ หนังกลางแปลงออนทัวร์นะครับ วันนี้วันที่ ถ่ายเนี่ยนะครับ เป็นวันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกสี่ วันนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบ บรรยากาศปกติเนี่ยนะฮะก็จะนู่นเนี่ยผมไปอยู่นู่นแหละ พัทยาวันนี้วันไหลพัทยาโดยปกติ แต่ว่าวันนี้ตอนนี้สถานการณ์ไม่ทราบว่าท่านอาจจะชมอยู่ในช่วงเวลาอื่นๆแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันคลี่คลายเบาบางไปหรือยัง แต่ว่า โอ้โหเนี่ยวันนี้วันที่สิบเก้าเนี่ยก็ยังเป็นสถานการณ์โควิดที่รอบไปหมดเลย นะครับ ตัวผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็มาเก็บตัวอยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็เลยอ่ะ มาไม่ไม่มีเวลาที่จะไม่ได้ไป เยี่ยมหน่วยต่างๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัดคลิปให้ท่านได้ ชมกันดีกว่าอ่าพอดีผมเนี่ย มีมีจออยู่หลายขนาด แต่ว่ามีอยู่อีกจอหนึ่งนะครับ ขนาดจอว่าจะตัดสักสี่เมตรหน่อยๆแต่ไม่รู้ว่ามันขนาดเท่าไหร่ วันนี้ก็ให้ท่านได้ติดตามลองชมดูว่าผมใช้วิธียังไงคือ ผมก็เลือก อ่าโครงมาเดี๋ยวจะมาลองตั้งแล้วเดี๋ยวก็ใช้นี่เลยฮะ ฮะตลับเมตรนะครับเดี๋ยวได้ลองวัดดูว่าเราจะได้สั่งให้ร้านเขาตัดให้เราได้สักเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวมาติดตามไปด้วยกันครับแล้วตอนนี้ทีมงานก็มารออยู่แล้วก็ไม่ใช่ใครลูกหลานแหละเพราะว่าคนอื่นก็ไม่ได้เข้ามานะตอนนี้เราอยู่ อ่าเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่ากักบริเวณกักตัวเองเก็บตัวเองนะครับคนในไม่ออกคนนอกไม่เข้าเดี๋ยวใช้ลูกๆหลานๆนี่แหละได้ ประกอบจอกันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจอสี่เมตรกว่าๆของผมเนี่ยมันใช้ อ่าอะไรอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับมาดูกันครับ ครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ได้คัดโครง ปกติผมเนี่ยก็มีโครงอยู่นะครับหลายขนาดแต่ว่าคัดวันนี้คัดออกมาใช่แค่ที่พอต้องการคือจะเป็น สี่เสา สามห้องนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้นะครับเนี่ยปลายนิ้วผมเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าขามัน นะครับขามัน นะครับขาจะมีสี่ต้น ตัวตั้งนะครับมีสี่ตัว ตัวครอบนะครับตัวขวางนะฮะมีหกตัว ตะเกียบหกอันและขาปรับแปดอันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะ ประกอบโครง แล้วเดี๋ยวจะมาวัดกันนะว่ามันจะได้สักขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูการประกอบโครงกัน นะครับ ครับแล้วก็เนี่ยนะครับเราจะตั้งโดยใช้ขาสองตัวก่อนนะครับ สองขาอย่างนี้ประมาณนี้แล้วเราก็จะใช้ตัวครอบตัวครอบสังเกตนะครับ เราจะ อ่าพ่นสีไว้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าพ่นสีไว้เพื่ออะไรนะครับเราเอาพ่นสีไปข้างหลังอ่ะ พ่นสีอยู่ข้างด้านหลังนะครับ นี่นะครับ โอเค นะครับ เนื่องจากจอเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นจอโค้ง จอโค้งเรดาร์การที่จอโค้งจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหล็กสองอันนี้นี่คือทางด้านหน้านะครับ อันด้านหน้าเนี่ย จะ สั้นกว่าด้านหลัง นะครับด้านหลังเนี่ยจะยาวกว่าด้านหน้าเนี่ย ตัวด้านหน้าเนี่ยมันจะสั้นกว่าด้านหลังนะครับเราก็พ่นสีด้านหลังไว้ถามว่าทำไมถึงเลือกพ่นสีด้านหลังอย่างนี้นะครับหลายท่านอาจจะแบบพ่นส่งเดชไปเลือกหน้าหลังพ่นไปเลยมันจะอย่างนี้อย่างนี้ ท่านจงพ่นไว้ข้างหลังนะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นโครงไปแล้วเนี่ย มันจะสีมันจะไม่สะดุดตาเพราะถ้าท่านมาพ่นไว้ข้างหน้าเนี่ย พอเราขึ้นโครงเปล่าๆบางทีเราต้องการโชว์โครงเปล่าๆตอนที่เราเรายังไม่ขึ้นผ้าจอเนี่ยสีพวกนี้มันก็จะสะดุดตาเราอยู่เราจะถ้าเอาไปไว้ข้างหลังมันจะไม่สะดุดตาอ่ะทีนี้ นะครับตัวตั้งขึ้นแล้ว นะครับเราครอบไว้อันแรกเสร็จเราก็จะใช้ ใส่ใส่ตะเกียบ ครับแล้วตอนนี้ก็ตั้ง โครงเสร็จแล้ว ครับ จะเป็น สี่เสาหนึ่งสองสามสี่ สี่เสาสามห้อง นะครับเดี๋ยวเราจะมา วัดกันดูว่าเราจะตัดจอเนี่ยสี่เสาสามห้องขนาดนี้เนี่ยเอาจริงๆก็ไม่เล็กนะครับ สำหรับท่านที่ เล่น มือสมัครเล่นก็ประมาณนี้กำลังดีครับสามารถ ตั้งคนเดียวได้อะไรได้นะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะมาวัดกันดู ผมจะต้องใช้ตลับเมตร นะครับจะมาวัดดูว่า เราจะตัดจอเนี่ยนะครับจากนู้น มาสุดเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ห้องนึงเนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรภาคตะวันออกของบางสำนักนะข้างหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ร้อย สี่สิบนะครับข้างหลังร้อยสี่สิบสี่จอเขาเรียกว่าจอโค้งนะครับ มาลองดูกัน นี่นะครับ ประมาณ สี่เมตรสามสิบ พอดีเลย นะครับเป๊ะๆเลย ท่านตัดเนี่ย จอสี่เมตรสามสิบแล้วก็แจ้งสำนักเขาว่า สำนักตัดจอว่า ตัดจอสี่เมตรสามสิบนะครับถ้าถ้าจะตัดเป็น scope เนี่ยอัตรา scope มันก็จะยาวๆหน่อยแต่ผมอันเนี้ยผมจะตัดเป็นแบบจอสิบหกต่อเก้า เอาไว้ฉายระบบดิจิตอลด้วยนะครับก็บอกเขาว่าจอด้านยาวเนี่ยสี่เมตรสามสิบ ส่วนด้านด้านที่มันเป็นทางเนี้ย เดี๋ยวทางสำนักเขาก็จะ มีสูตรของเขาให้เองนะครับก็จะลงมาราวๆเนี้ย ลงมาประมาณเนี้ยผมไม่แน่ใจลองดูก็ได้นะครับก็จะประมาณสัก ด้านด้านยาวแน่นอนนะผมจะตัดที่ ผมจะตัดที่สี่เมตรสามสิบ นะครับด้านด้านยาวนะครับจากนี้มาเนี่ยสี่เมตรสามสิบส่วนด้านนี้เนี่ยจริงๆผมไม่รู้ว่าสูตรสิบหกต่อเก้าของสำนักเนี่ยเขาตัดอยู่เท่าไหร่นะครับแต่ผมได้แล้วนั่นก็คือ อ่าสองเมตร สองเมตรสามสิบแปดเซนบอกว่าตัดจอสี่เมตรสามสิบคูณ สองจุดสามแปด นะครับก็ จะได้ตามนี้เลยแจ่มๆ แล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ วิธี การหาผ้าจอเดี๋ยวผมจะได้ไปตัดจอ ผืนใหม่เป็นผืนเล็กนะครับแน่นอนแล้วนะครับก็ได้ รู้ขนาดเรียบร้อยนะครับนั่นก็คือสี่เมตรสามสิบแล้วก็ทางด้านตั้งเนี่ยผมจะตัดที่สองเมตรสามสิบแปดนะครับก็จะ ก็จะกว้างหน่อยนะครับเห็นอย่างนี้ในเวลาขึ้นจอเนี่ยมันจะไม่จะไม่เล็กนะครับก็เหมาะสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ก็อย่า อย่าไปผีผามมันค่อยๆเล่นจากสักขนาดขนาดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะมัน ถ้าเราเล่นแล้วเราตั้งเองคนเดียวได้อะไรได้เนี่ยก็จะดีก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็อ่ะก่อนจะจบ อี พี นี้นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับอ่ากดติดตามนะครับ Subscribe จะได้ติดตามเรื่องราวเดี๋ยวครั้งต่อๆไปนะครับผมจะได้เดี๋ยวตัดจอมาเสร็จจะได้มาทำ อี พี ต่อไปให้ท่านได้ชมกันแล้วก็ท่านที่ชมอยู่ทางด้านเพจของกลุ่มจอเล็กอนุรักษ์หนังกลางแปลงโดยแอดมินลุงวันนี่คือผมเองใครอาจจะไม่เคยเห็นนะครับก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่านะครับ มีคลิปเยอะแยะเลยที่เราไลฟ์สดท่านก็สามารถไปชมที่นั่นได้ส่วนใครที่ชม YouTube ติดตามในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าที่ผมจะไปตัดจอมาเสร็จตอนนี้ไม่ได้ไปไหนว่างโควิดก็นี่แหละครับมาเล่นกันหนังกลางแปลงขอบคุณมากทุกท่านครับเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าโชคดีมีเงินใช้ปลอดภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับ